ค่ะ และก็อำนวยความสะดวกประชาชนที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะคะ ค่ะ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ เฉพาะวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดเดินรถโดยสารธรรมดาให้บริการประชาชนไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งหมด สอง เส้นทางค่ะ เส้นทางแรกนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ โดยท่านสามารถขึ้นได้ที่ฝั่งเกาะพญาไทนะคะ จอดส่งที่ใต้สะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งพระนครค่ะ เส้นทางที่สองนะคะ วงเวียนใหญ่สนามหลวงนะคะ ตั้งแต่ เก้า นาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง นาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เชิญประชาชนทุกท่านลงมาและร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีได้ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมสักการะ
ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับไม่หอ
ตรงไหนนะ เออใช่แต่นี่พี่มารออยู่ตรงทาง
ที่นำภาชนะขวดน้ำแก้วน้ำออกบริเวณนอกเต็นท์ เต็นท์บริการน้ำดื่มเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของงานครับ และสำหรับจุดบริการห้องสุขานะครับ จุดบริการ อยู่เป็นสิบ
นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเรายินดีมากๆนะคะที่ได้มา